ส่งสัญญาณด้วย เดี๋ยว
One two one two three.
พี่พบเนื้อนวลมานั่งเรือด่วนสายบ้านแพน เราต่างรักกันเหมือนแฟน เมื่อเรือด่วนแล่นถึงเมืองปทุม เรือด่วนวิ่งไปเหมือนหัวใจพี่ ตกหลุมพี่หลงรักแม่เนื้อนุ่ม แม่ค้าสาวชาวบ้านแพน ไม่เห็นเนื้อนวลพี่นั่งคร่ำครวญใจหมุนเวียน คอยดักน้องที่ท่าเตียน ทุกเที่ยวเรือเปลี่ยนไม่เห็นหน้าแฟน เรือด่วนกลับไปเหมือนหัวใจพี่หัวแสน ไม่เห็นหน้าแม่เนื้อแน่น แม่ค้าบ้านแพนสาวในตาคม เฝ้า มองมองหาแม่ค้าหน้านวลทุกเที่ยวเรือด่วนไม่เห็นนวลน้องพี่มองตรง เคยเห็นแม่ค้า ตาคม มาซื้อลำไยเกาะส้มอีกทั้งขนมไปขายเสมอ แม่ค้าหน้านวลเคยนั่งเรือด่วนสายบ้านแพน ใจหลบหน้าตาเนี้ยแฟน เห็นเรือด่วนแล่นคิดถึงแต่เธอ เคยฝากจดหมายนายท้ายเรือให้ เสมอ พี่หลงคอยคอยน้องเกอเฝ้าลุ้นคอยเธอท่าเตียนทุกวัน